สวัสดีครับน้อง ถ้ารังเกียจให้ขอนั่งร่วมโต๊ะตัวได้ก่อครับ
ยินดีเจ้า
<laughs> เออ น้องเจออย่างครับ
ไอ้ใครหูจักชื่อน้องอี
นี่ก็หูอยากจะหูขนาดเลย
ชื่อน้องมันยุ่งยุ่งอ่ะไอ้
จื่อยุ่ง
ไอ้ใครหูอี
ข้าหูครับ
ชื่อน้องมันยุ่งนะ
ชื่อมันแบบยุ่งๆกะ
เจ้ายุ่งแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าเจ้า
ยุ่งแบบมันเป็นระเบียบเรียบร้อย เอะ
อันเอาอี น้องเพิ่งไอ้เดาก็ได้เอาว่าน้องจื่อหยัง
ลองทายเล่นๆนี่เนาะ
อ่ะลองตายมาล้อกับน้อง
เออชื่อแบบยุ่งๆมาเป็นระเบียบ
จื่อหยังอ๋อ
นั่นก็ชื่อน้องหมอย
หมอยพ่อขี้ข้าป้า โอ้ ธัมโมสังโฆหน้างามตาดีอย่างนี้ไผ่จะไปมาตั้งชื่อหมอยชื่อผีไปเหี้ยวมีปะเลอะปะเต๋อโอ้ ตัวกันน้อยสมองขี้ยังน้อยแหมนางเหงานางเซอมึงบ่มีมอนกับแม่อย่างไรคนงามๆอย่างเอี้ยเต่งตัวอย่างเอี้ยฮะไผ่จะไปมาใส่จื่อหมอย กูข้าเอามุยเนี่ยสับหน้ามึงสักกำงาพอจะไปเข้าบ้านกูแม่มสามแล้วคิดจะร่อนไปไหนกูด่าทิ้งยังมาแล้วเตื้อนางเหงานางเซอโอ้ มาโอ้ฮือกูลมขึ้นจัดหมากูจื่อดาหวันจื่อเล่นกูจื่อหวัน ตาย